ร่างเป็นเสือ ลองนำไปบูชาและขอราชปกอ่าขอขออ่าเขาเรียกว่า ขออาราธนาขึ้นคอเป็นครูบาอาจารย์ช่วยปกปักปกป้องคุ้มครองครับ ให้ตัวกับผมเนี่ย พบเจอ นะครับ แต่สิ่งที่ดีค้าขายเจริญก้าวหน้ามีแต่มิตรกัลยาณมิตรที่ดี นะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายต่างๆ นี่ครับอาราธนาขึ้นคอเนาะ บางทีเราอาจจะไม่มีบทหรือว่าจำคาถาไม่ได้ ก็ใช้เพียงแค่นะโมตัสสะ สามจบ แล้วก็ บางคนก็ท่องพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ ขอบุญบารมีปู่เจ้า และพยัคฆ์ราชาอาถรรพ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราคล้องอ่ะนะครับ ช่วยปกป้องคุ้มครองให้ลูกประสบผลสำเร็จเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรก็ว่าไป นะครับ ตัวเราก็ทำด้วยเนาะทำมาหากินหรือทำงานหรืออะไรก็ตามแต่ทำประกอบกิจการ ให้ประสบความรุ่งเรืองครับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้มีโชคมีลาภ นี่ครับนำไป เจ็ดห้าศูนย์ เพราะว่าท่าน